สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องออกัสน้องน้ำฟ้าที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะส่งความน่ารักนะคะของน้องทั้งสองคนนะคะเข้ามาไลฟ์ด้วยกันนะคะน่ารักมากๆเลยสมการรอคอยเลยนะคะทุกคนแล้วก็ละครคู่ก็มีแน่นอนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักของน้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ้าวมา
เอา
อ๋อไลฟ์เชิญชวน
แล้ว เชิญชวนทำอะไรกันนะครับวันนี้
เห็นความน่ารัก
ไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ก็ไลฟ์ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้
อยู่กับใครอะครับเนี่ย
อยู่กับ
ยังไม่ได้แพลนไปคนข้างๆเลยใครอะ
อยู่กับคนคนรู้ใจ
อือห
เฮ้ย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 ื
เออ
อ
เนี่ยเราเนี่ย
อ๋อ อยู่กับน้องครับ อยู่กับน้อง
จริงหรือเปล่า
น้องเลยน้อง
จริง
น้องชื่ออะไร
น้องน้ำปลา
เออ ไหนไหนเรามานั่งข้างกันหน่อย เออแต่คนข้างๆนี้ตอนนี้เขาว่าอีสานเก่งมากนี่
เออ
แมน
ว่าวอีสานทุกเรื่อง
แมนเว่าวน้ำกันบอ
ไม่
บอบอเว้า
ว่าวว่าวว่าว
บอเว้าเฮ้ยเว้าได้เว้าคืออยู่
ว่า ว่าวว่าเป็น เหรอ
แมนแมน
เอาสอนหน่อยสอนโอกาสว่าอีสานหน่อย
มา
สักคำหนึ่ง
ว่าว
สิว่าว่าอหย่าง
ไม่ต้องสอนว่าวเป็น
<laughs> ว้าวว่าวเป็นว่าวบ่อยว่า
ว่าว่าพอสมควร
โอ้
ก็ก็สอนมีคนมาสอนไง
อ๋
อ๋อ
เออ ที่บ้านมีคนอีสานอย่างนี้
อ
ก็เลย
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
ว่าวบ่อย
<laughs>
ไม่จริง
นี่พูดว่า อ้ายเอื้อยเดี๋ยวนะน้อง น้อง น้องน้ำฟ้า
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 เออเห็นไหมสำเนียงดีกว่าอีก
เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก
คือให้ชมตัวเอง
พี่รู้เหรอมันแปลว่าอะไร
น้องน้ำฟ้าน่ารักอะไรประมาณนั้นปะ
ใช่มา
อ่ะ
น้องน้ำฟ้าเป็นตาฮักหลาย
ขอแบบว่าสำเนียงแบบว่าเป๊ะๆหน่อย
เฮ้ยอุ้ยพี่พูดได้ สอนหนูหน่อย
อ้าว เปลี่ยนเรื่องเลย
บอ มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าภาษาอีสานนำกันเด้อบ่เว้าภาษากลางแล้ว โอเคบ่
บอก
มามา มื้อนี้เฮาซุมเฮามาเฮ็ดอิหยังกัน
เรามา
ซุมเฮามา
ซุ่มเฮามา
ซ้อมซ้อม ซ้อม
ซ่อม ซ่อม งานวิกบิ๊กสาม
เปิดวิก
งานนี้อะไรลูก
คัดคัดคัด
ไม่คัดไม่มีคัด
ตอนนี้คนดูประมาณห้าพันคน
เปิด เปิดวิก
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
เอาจริงๆไม่มีใครดูเลยตอนนี้
เปิดห้าคน เลย เปิดวิก
เปิดบิ๊กบิ๊กสาม
บิ๊กสาม
ต้นปีมีเฮ
คือเรา เราอัดเพลงกันจนแบบเบลอร์แล้วว่า
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว
ชื่องานคืออะไร
เราตั้งใจมากเพื่อท่านผู้ชมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อแฟนคลับออกัสน้ำฟ้าจะได้จะได้แบบว่าเห็นคลิปเราร้องเพลงแบบเหมือนแฟนคลับอยากเห็นมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ ก็เลยอาจจะทำให้ลืมชื่อลืมงานวันนี้ที่จริงๆเรามาทำ
ที่จริง ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือ
อือหือ
เปิดเปิดบิ๊กบิ๊กสามต้นปีมีเฮ
งานเปิด
มีลั่น
อือหือ
เออ
สักอย่าง
แต่อยากจะบอกว่าเรามีโชว์พิเศษด้วยแต่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะให้บอกว่าเรามาจากเพลงอะไรแต่ขอให้เต้นให้ดูหน่อย
ใช่อืมรู้เลยนะ
อ้าวไม่รู้ว่าก็ลองสักสองสอง
เต้นปุ๊บรู้เลย
เอา
step หน่อยให้แบบว่าเนี่ยแหละ
เอาท่อนท้ายไม่เอาไม่เอาท่อนเราไม่เอาท่อนเรา
ไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ยรู้แล้ว
เอาไม่เอาท่อนเรา
เอาท่อนท้ายเหรอ
เอาท่อนท้าย
เออ
ท่อนท้าย
ขอหน่อยขอหน่อย
ไอ้ที่เดินสลับขาก็ได้
ติดใกล้ๆกันหน่อยน้องพี่เกียจเลื่อนมาอ่ะ
อืม
เอาท่อนนี้ป่ะ
ไอ้นี่ไงที่กอด
ต้นทางเป็นไหนวะ อ๋อ งงงงงง
งงอะนี่เพลงอะไร
ผมก็งงเขาให้ทำไม่ใช่
<laughs> อยากรู้เราต้องรอดู
ต้องรอดูค่ะ
ก็รอชมนะครับวันที่สิบ
ใช่ไหม
สิบตุลาคมนี้ค่ะ
ตุลาคมนี้ ครับ
ตั้งใจทำกันมากเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งใจตั้งใจเล่นกัน เอ้ย
ตั้งใจเต้นกันมาก
ตั้งใจเต้น
พี่กัสจะโชว์สเต็ป
แต่น้องฟ้านี่จะบอกว่าสุดยอดเต้นน่ารักมากครับ
เต้น
ทุกคนต้องไปดู
น่ารักเท่าในละครไหม
น่ารักน่ารักหมดแหละ
โอ
อ
น้อง้น้ำฟ้า
ืม
เออ มันเป็นประเด็นอยู่
นี่ นี่นี่วันเนี้ยพอมาวันเนี้ยกัดเคยดูละครน้ำฟ้าไหมไอ้ขอไอ้ข่อยฮักเจ้าเนี่ย
รู้เลยรู้เลย
เดี๋ยวจะกลับไปดูเลย
เนี่ย หนูถามอยู่ว่าพี่ดู
ออนไปแล้วสองตอน
แห่หก
เอาหก
แปดแล้วแปดแล้ว
เอาแปดแล้วเหรอ
แปดแล้วค่ะ หนูหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
สอง อืม
ในเรื่องรู้ป่ะ
หนูชื่อ สี
อุ้ยดูเหรอเนี่ยบ้าจริง
แวบแวบแวบ
วงการบันเทิง
แวบแวบ
แวบแวบ
อ่ะเนอะ
แวบแวบกี่โมงกี่โมง
แวบ หนึ่งทุ่ม
เฮ้ย ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องสามครับผม
กดอะไร
อืม
กดสามสิบสาม
เฮ้ยบ้าจริงย้อนหลังได้ที่ไหน
ย้อนหลังได้ที่สาม plus
ดูจริง
บอกแล้ว
รู้ทุกอย่างเลยอ่ะโอ้พูดภาษาอะไร
พอมั้ง
ภาษาอะไรภาษา
ภาษาอีสานไง
เอ
เออ
มีกระทิงด้วยใช่ไหมในเรื่องอ่ะ
อ ใช่
มีพี่ไอซ์ด้วย
ค่ะ ใช่
มีใครอีกนางเอกอีกคนนึง
มีใครอีกมีใครอีก
มีแค่นั้นแหละ
นางเอก
<laughs> อ๋อ มีน้ำฟ้าด้วย
แล้วมีใครอีก
ก็แล้วก็มี โอ้ย
พี่ออกัส
หลายนักนักแสดงหลายท่านเลย
พี่ออกัสก็เล่นเรื่องนี้
อุ้มอุ้มอุ้ม
มีอุ้ม
มีพี่อุ้ม
เออ
น้องอะไรเราเขาเป็นเพื่อนพี่
เอาอุ้มเอาเหรอ
เออ
อุ้มแล้วก็นักแสดง
อีกคับข้าง
อืม
ชอบคำนี้จริงเลยครับข้าง
ใช่ ใช่แล้วจริงๆพี่กัสก็จะเล่นเล่นเรื่องนี้ด้วยเป็นรับเชิญเดี๋ยวต้องรอติดตาม
เอาที่ อ้าวขอให้บอกหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่เปล่าไม่ใช่หนูล้อเล่น
เอาถ้างั้น
อ๋อ
ถ้างั้นมันถ่ายจบไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วจะไปรับเชิญตอนไหนอ่ะ
ก็ถ้าคลิปนี้ on air เอ้ยหมายถึงอันนี้ไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าแม่อีทเห็นไลฟ์เนี้ย พี่กัสได้เล่นเลย
คือ
เออ
เขาถ่ายเพิ่ม
เอาเอาพี่ไปแปะ
ไปแปะ
ที จี เลย
ใช่แบบว่าคู่กัน
เป็น standee
ใกล้ๆกับหน้าตัวเนี้ย
เขาตกลงหรือยัง
หนูร้อน
นี่ใกล้ๆกับอะไรนะ
ใกล้ๆกับหน้าเนี้ย
เขาเขาเป็นตัวอะไรสัญลักษณ์ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าตัวดำๆอะที่แบบ
บูลลี่ครับทุกคน
พี่กระทิงพี่กระทิง
อ๋อ
อ๋อ
จริงโอเค
อ้าวแล้วเนี่ยเผื่อคนไม่รู้สองคนเนี้ยเดี๋ยวยังมีผลงานร่วมกันอีกใช่ไหมเผื่อคนที่ยังไม่รู้
มีครับ
มีครับ
กำลังจะเปิดกล้องนะครับ
ชื่อเรื่อง
อือฮึ
บอกได้เหรอ
บอกได้ยัง
บอกได้นะเห็นเห็นเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความลับแล้ว
บอกได้แล้วค่ะ
อ่า
เหมือนเมื่อวานลง TikTok กันแล้วก็แฮชแท็กไปแล้ว
ใช่
อ่า
ชื่อเรื่องว่ารักท่วมทุ่งนะ
ผักบุ้งหลงเหลง
ไม่ใช่ไม่มี รักท่วมทุ่งเฉยๆนะครับเราสองคนเล่นด้วยกันจะเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนังแบบ romantic comedy เนาะ
ใช่
มีดราม่านิดหน่อย ก็เป็นยุคสมัย สองพันห้าร้อยสิบห้า
ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่บอกแล้วบอกเท่านี้
บอกเท่านี้ต้องไป
อืม
รอติดตาม
อ๋อ ต้องไปรอติดตามพี่เลียดนิดหน่อย
อืมค่ะ
แต่มีความน่ารัก
ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่บอกแล้ว
ไม่บอกไม่บอกแล้วไม่เอาไม่เอา
คัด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 
คัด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 
คัดไม่ทันละ
มีไลฟ์ ไลฟ์อยู่
ไม่พร้อมเลย
ใช่
ก็เนี่ยแหละพี่ถนัดไม่พร้อมทีนี้มา แนะนำผลงานกันหน่อยก่อนที่จะไปแล้วกัดเห็นว่าจะต้องไปเที่ยวทะเลแล้ว
ถ่ายเรื่องอะไร
อืม แกกำลังจะเอ้ยแกกำลังถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งชื่อรักสุดใจใหญ่ตัวแสบ ครับแล้ววันนี้ คุยกับทุกคนเสร็จแล้วแกก็จะขับรถไป ถ่ายละครต่อนะครับที่ระยอง ใช่
โอ
ให้ให้น้องอว้ยพรดิให้น้องอวยพร
ก็ขอให้
โอ้ ว่า
ก็ขอให้
ขออีสานด้วยอีสานด้วย
ก็ขอให้เจ้า เดิน เดินทางปลอดภัยเด้อแล้วก็ เฮ็ดงาน ไวๆเสร็จไวๆแล้วก็กลับมา กลับมากรุงเทพไวๆเด้อ
โอเค คิดฮอดใช่ไหมคิดฮอด
คึดฮอด
คิดฮอดอ๋อคิดฮอด
คึดฮอดบอบอ
บอกด้วย
บอบอคึดฮอด สู้ๆเด้อ
ขอบคุณครับ
เออ เพียง
อ้าวการอัปเดตผลงานแล้ว
แล้วก็หนู
แล้วฟ้า
ของหนูกำลังถ่ายอุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายอาทิตย์นี้ที่ปรานบุรีเหมือนกันทะเลค่ะ พรุ่งนี้ไปถ่ายทะเลแล้วก็ถ่ายพรหมลิขิตอยู่ด้วยค่ะ แล้วที่กำลังรอ on air ก็มีเลือดเจ้าพระยาค่ะปีหน้าต้นปีหน้า
แล้วสุดท้ายก็ละครของเรา
และสุดท้ายก็ละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้า
นะ ที่กำลังออนอยู่
เออ
ที่กำลัง on air
เออ
แต่ที่กำลังจะถ่าย
อยู่ นั่นก็คืออุบัติรักเกาะสวรรค์
อะ พี่อีทครับพี่อีท พี่อีทผมผมส่งเต็มที่แล้ว
แห่ล้อเล่นและที่กำลังจะเล่นกับพี่กัตก็รักท่วมทุ่งเนี่ยแหละ
อือหือ
ครับฝากติดตามด้วย
แล้ว ค่ะฝากติดตามแล้วก็ฝากงานเปิดบิ๊กบิ๊กสาม ต้นปีหน้าด้วยค่ะ
บูปิลิเย่
สามพัสค่ะพวกเราก็จะมีโชว์พิเศษให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
ใช่ครับ
อือหือ
มาดูกันว่าพี่กัตจะเต้นได้น่ารักขนาดไหน
คุณฟ้าด้วยได้น่ารักมากนะครับฝากติดตามด้วยในสามผัด
ใช่ พี่กัต ใช่พี่กัตออกัสซูเปอร์โนวามาดูฝีมือของเขากันค่ะ
จบจบไปไหนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะมีกลับมาใหม่
ทุกคน ครับ <laughs> เจอกันนะทุก
โอเค
เจอกันค่ะ
ขอบคุณนะ
คน
บ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ
เออ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ